สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nonthicha Basri นักศึกษาสาขาวิชาการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร และวันนี้ดิฉันก็ได้นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก เกี่ยวกับเรื่อง
หก สมุนไพรพื้นบ้านป้องกันไขมันในเลือดสูงค่ะ ภาวะไขมันในเลือดสูง คือภาวะที่ร่างกายมีระดับไขมันในเลือดสูงกว่าปกติ โดยปกติร่างกายคนเราจะมีไขมันอยู่สองชนิดค่ะ ที่หนึ่ง คอเลสเตอรอล เป็นไขมันชนิดหนึ่งที่ร่างกายสามารถสังเคราะห์ขึ้นเองได้จากตับและลำไส้ หรือได้รับจากสารอาหารที่รับประทานเข้าไป อาหารที่มาจากพืชจะไม่พบคอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบ ส่วนมากจะพบในไขมันสัตว์ ปริมาณไขมันอาจจะมีระดับสูงขึ้นจากอาหารที่รับประทาน เช่น อาหารหวาน มัน เค็ม หรือเนื้อสัตว์ติดมัน และอาหารจากทะเลค่ะ ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดไม่ควรเกิน สอง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คอเลสเตอรอลสามารถแบ่งออกได้ สอง ชนิดค่ะ ชนิดที่หนึ่ง เป็นไขมันชนิดดี มีความหนาแน่นสูง จะทำหน้าที่ดักจับไขมัน โดยคอเลสเตอรอลจะนำออกไปทำลายที่ตับ ควรมีค่ามากกว่า หกสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร การมีไขมันดีในร่างกายสูงจะทำให้มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดลดลงค่ะ ไขมันชนิดที่สอง เป็นไขมันชนิดที่ไม่ดี ที่ได้จากไขมันสัตว์ ถ้าไขมันชนิดนี้สูงมากเกินไป จะเกิดการเกาะที่ผนังหลอดเลือดทำให้ตีบแคบลดลง การไหลเวียนของเลือดไม่สะดวก ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดจะเสียไป จึงเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดตีบ ดังนั้นไขมันชนิดนี้ควรมีค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในร่างกายค่ะ ไขมันชนิดที่สองนะคะ นั่นคือไตรกลีเซอไรด์ค่ะ เป็นไขมันชนิดหนึ่งที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองจากน้ำตาลและแป้ง หรือจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไป มีความสำคัญทางด้านโภชนาการหลายประการ นับตั้งแต่การให้พลังงาน ช่วยในการดูดซึมวิตามิน เอ ดี อี และ เค ค่ะ และช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้องได้นานขึ้น นอกจากนี้ร่างกายยังเก็บสะสมไตรกลีเซอไรด์ไว้สำหรับให้พลังงานเมื่อมีความต้องการระดับปกติในเลือดไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เมื่อใดที่ร่างกายมีไขมันมากเกินไป ไขมันจะไปเกาะตามผนังด้านในของหลอดเลือด ถ้าไขมันสูงมากจะทำให้หลอดเลือดตีบ เลือดไหลเวียนไม่สะดวกโดยเฉพาะบริเวณขา ทำให้เวลาเดินเกิดการปวดน่อง และอาจส่งผลทำให้หลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ เกิดโรคหัวใจขาดเลือด หรืออาจทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ เกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต โดยเฉพาะในผู้ที่สูบบุหรี่ยิ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ ดังนั้นเราไปดูสมุนไพร หก ชนิดที่สามารถป้องกันไขมันในเลือดสูงกันเลยค่ะ กระเจี๊ยบแดงมีสรรพคุณแก้อาการขัดเบา ขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แก้อ่อนเพลีย บำรุงร่างกาย กระหายน้ำ และละลายไขมันในเลือดค่ะ กระเจี๊ยบแดงจัดเป็นสมุนไพรลดไขมันในร่างกาย ช่วยลดระดับไขมันที่ไม่ดีในร่างกาย และยังสามารถเพิ่มระดับไขมันดีในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ และกระเจี๊ยบแดงยังช่วยลดความดันโลหิตในผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วยค่ะ วิธีการรับประทานนะคะ เราจะใช้ผงดอกกระเจี๊ยบแดง ห้าถึงสิบ กรัม ชงในน้ำเดือด ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิลิตร โดยประมาณนะคะ ชงไว้ สิบถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้ตกตะกอนค่ะ ดื่มวันละหนึ่งครั้งนะคะ กระเจี๊ยบแดงอาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียหากรับประทานมากเกินไป เนื่องจากมีฤทธิ์เป็นยาระบายค่ะ และห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีการทำงานของไตที่ผิดปกติค่ะ ดอกคำฝอยมีสรรพคุณ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด และช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น บำรุงเลือดให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยต้านการอักเสบบรรเทาอาการปวด และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของโรคให้แข็งแรง และยังช่วยอาการหวัดน้ำมูกไหล แก้ไข้และขับเสมหะค่ะ วิธีการรับประทานนะคะ จะใช้ดอกแห้งประมาณ สอง หยิบมือ ชงน้ำร้อนครึ่งแก้วดื่มเป็นเครื่องดื่ม พบว่าการดื่มชาดอกคำฝอยที่มีกรดไลโนเลอิกอยู่ในปริมาณมากจะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกาย และช่วยเพิ่มไขมันดีให้แก่ร่างกายค่ะ ดังนั้นการรับประทานอย่างต่อเนื่องหรือรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป อาจจะส่งผลทำให้โลหิตจาง เนื่องจากมีผลทำให้มีเลือดลดน้อยลง มีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย และมีอาการวิงเวียนศีรษะค่ะ ในข้อห้ามใช้นะคะ สตรีมีครรภ์ไม่ควรบริโภคสมุนไพรดอกคำฝอย เนื่องจากมีฤทธิ์เป็นยาบำรุงเลือด และช่วยขับประจำเดือน หากรับประทานหรือรับประทานในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้แท้งบุตรได้ค่ะ ไมยราบเป็นสมุนไพรที่เปี่ยมไปด้วยสรรพคุณทางยา ช่วยอาการแก้ไอ ขับปัสสาวะ ลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ช่วยรักษาอาการหลอดลม กระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรัง อีกทั้งยังช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ วิธีการรับประทานนะคะ จะนำต้นไมยราบแห้งทั้งต้น มาต้มกับน้ำแล้วนำมาจิบบำรุงร่างกายเหมือนการดื่มเครื่องดื่มชาทั่วไป ดื่มวันละ สองถึงสาม ครั้งต่อวันค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรรับประทานต่อเนื่องเป็นเวลานาน เพราะไมยราบมีฤทธิ์ต่อสมองส่วนกลางค่ะ และไม่ควรใช้ในสตรีมีครรภ์และหญิงที่ให้นมบุตรนะคะ และไม่ควรใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีค่ะ ขิงเป็นสมุนไพรลดไขมันที่มีฤทธิ์ร้อน มีสรรพคุณลดไขมันในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีผลการศึกษารายงานว่า ขิงมีประโยชน์ต่อผู้ที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงในร่างกาย เมื่อรับประทานขิงสดจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดและตับได้เป็นอย่างดีค่ะ วิธีการใช้นะคะ แนะนำให้รับประทานขิงแบบสดๆ พร้อมมื้ออาหาร หรืออาจจะผ่าเหง้าขิงสดมาต้มกับน้ำ ใช้สำหรับจิบ เป็นชาชงเหมือนเครื่องดื่มชาเพื่อสุขภาพทั่วไปค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ระวังการใช้ร่วมกับสารกันเลือดเป็นลิ่ม และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด เนื่องจากอาจจะทำให้เลือดแข็งตัวช้า และระวังการใช้ในผู้ป่วยโรคนิ่วในถุงน้ำดี ยกเว้นภายใต้การดูแลของแพทย์ และไม่แนะนำให้รับประทานในเด็กอายุต่ำกว่า หก ปีค่ะ ในกระเทียมสดพบสารอะลิซินและอะโจอีนที่ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลจากลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือด และช่วยต่อต้านการก่อตัวของไขมันอุดตันในหลอดเลือด และยังช่วยลดระดับไขมันไม่ดีในเลือด และลดระดับไตรกลีเซอไรด์ และยังเพิ่มระดับไขมันชนิดดี ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคระบบหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ การรับประทานกระเทียมสดประมาณ สิบถึงสิบห้ากลีบต่อวัน หรือนำมาปรุงเป็นอาหารต่างๆนะคะ ก็ดีต่อร่างกายทั้งนั้นค่ะ และข้อควรระวังนะคะ การรับประทานกระเทียมสดในปริมาณที่มากเกินไปจะทำให้เลือดแข็งตัวช้าลงค่ะ หรืออาจจะทำให้เกิดอาการแพ้หรือระบบทางเดินอาหารผิดปกติ หากรับประทานกระเทียมในขณะท้องว่าง เช่น จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน กลิ่นกระเทียมที่ติดผิวหนัง และลมหายใจ ในบางกรณีอาจเกิดอาการหอบหืด และทำให้เลือดแข็งตัวได้ช้าลง ทำให้เสี่ยงต่อภาวะเลือดหยุดไหลยากหลังผ่าตัด ดังนั้นจึงไม่ควรรับประทานกระเทียมก่อนการผ่าตัด เพราะจะทำให้เลือดแข็งตัวได้ช้าลงค่ะ มะเขือยาวจัดเป็นหนึ่งสมุนไพรที่ลดไขมันได้ดี เพราะมีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ และยังสามารถช่วยคุมระดับความดัน ช่วยยับยั้งการดูดซึมของคอเลสเตอรอลผ่านผนังลำไส้ และต้านมะเร็ง บำรุงหัวใจ และยังช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองได้อีกด้วยค่ะ วิธีการรับประทานมะเขือยาวนะคะ คือการนำมาประกอบอาหาร ส่วนมากจะนำผลมารับประทานร่วมกับน้ำพริก หรือการนำชุบแป้งทอด นึ่ง หรือผัดค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคระบบทางเดินอาหารแบบเฉียบพลัน ไม่ควรรับประทานมะเขือยาว และเด็กทารกที่อายุต่ำกว่า สาม ปี ไม่ควรรับประทานมะเขือยาว เพราะกากใยอาหารสูงมากเกินไป อาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหารได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ